ผมจำได้ดีถึงคืนแรกที่ย่างกรายเข้าไปในโรงงานเก่าแห่งนั้น เพื่อเริ่มต้นกะกลางคืนกะแรกในชีวิต มันเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้าง มีเพียงบางแผนกเท่านั้นที่ยังคงเปิดดำเนินการผลิตอยู่ ภายใต้แสงสลัวของหลอดไฟที่ดูจะเก่าพอๆกับอาคาร ผมชื่อมาร์ค อายุ ยี่สิบ กว่าๆ เพิ่งจบใหม่ และกำลังมองหางานอะไรก็ได้ที่มั่นคง บรรยากาศของโรงงานตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเท้าเข้าไป ก็ทำให้รู้สึกแปลกประหลาด มันไม่ใช่แค่ความเย็นเยือกของอากาศในยามวิกาลเท่านั้น แต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมไปถึงกระดูก เหมือนมีอะไรบางอย่างจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ยังไม่เจอใครเลยสักคน ยิ่งตอนเดินผ่านแผนกที่ถูกปิดตาย แสงจากด้านนอกก็แทบจะส่องไม่ถึง มีเพียงเงามืดทะมึน และกลิ่นสนิมฉุนกึกปะปนกับกลิ่นอับชื้นของอาคารที่ผุกร่อน กลิ่นที่ว่านั้นบางครั้งก็คล้ายกลิ่นโลหะไม่ไหม้ คล้ายกลิ่นเนื้อเน่าที่ลอยมาแผ่วเบาแล้วก็จางหายไป สร้างความรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่ต้น จนผมต้องกอดตัวเองแน่นคล้ายจะหาไออุ่น มาร์คเอ้ย แค่คิดมากไปเองแหละ ผมบอกตัวเอง พยายามสะกดความกลัวเอาไว้ ในที่สุดผมก็ไปถึงแผนกที่ต้องทำงาน มันเป็นแผนกประกอบชิ้นส่วนขนาดเล็กที่เครื่องจักรไม่กี่ตัวตั้งเรียงราย แสงสว่างพอจะมองเห็นได้ แต่ก็ยังคงมีมุมมืดหลงเหลืออยู่รอบๆ ที่นี่มีพนักงานกะกลางคืนรวมผมด้วยประมาณ ห้าหก คน ทุกคนดูเงียบขรึมและไม่ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่ มีเพียงลุงสมบัติ ช่างซ่อมบำรุงวัยชราที่ทำงานที่นี่มานานหลายสิบปี เป็นคนเดียวที่ดูจะใจดีกับผม ลุงสมบัติมีแววตาที่เหนื่อยล้า แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเอ่ยถึงออกมา ผมเคยลองถามถึงประวัติโรงงานบ้างในระหว่างพักกินข้าว คำตอบของลุงมักจะเป็นเพียงการถอนหายใจ และรอยยิ้มที่ฝืนทน เขาจะบอกแค่ว่าที่นี่มันเก่าแก่มาก มีเรื่องราวเยอะแยะ แล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องไปคุยถึงเรื่องอื่นๆแทน ทำให้ผมยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ลุงพยายามจะปกปิดเอาไว้ ความรู้สึกถูกจับจ้องยังคงอยู่ตลอดทั้งคืนแรก และมันก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาในคืนต่อๆไป มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นจริงอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเสียง ผมมักจะได้ยินเสียงแปลกๆในความเงียบสงัดของโรงงาน เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบกันดังแกรกๆ จากแผนกที่อยู่ไกลออกไป ทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครทำงานอยู่ตรงนั้น มันจะดังเป็นระยะระยะสลับกับเสียงลากอะไรบางอย่างที่หนักอึ้ง บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินไปมาบนพื้นคอนกรีตที่เย็นเฉียบ เสียงย่ำเท้าที่หนักแน่นเกินกว่าจะเป็นของคนธรรมดา และที่น่าขนลุกที่สุดคือบางครั้ง มันเป็นเสียงคล้ายมีใครบางคนกำลังกระซิบเรียกชื่อผมแผ่วๆ เสียงที่คล้ายจะได้ยิน แต่ก็ไม่ชัดเจนพอจะจับต้องได้ว่าเป็นเสียงอะไรมาจากไหน เมื่อผมลองหันไปมองหาต้นเสียง มันก็จะเงียบหายไปทันที ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ผมพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงเครื่องจักรที่ทำงานอยู่ไกลๆ หรือเสียงลมที่พัดเข้ามา แต่ในใจผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ลุงสมบัติเองก็ดูจะสังเกตเห็นความกังวลในแววตาผม เพราะบางครั้งเขาก็จะเหลือบมองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ก็ยังคงไม่พูดอะไรออกมาตรงๆ ราวกับจะบอกว่าผมต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเอง เหตุการณ์เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่ออุปกรณ์ต่างๆในโรงงานเริ่มแสดงอาการผิดปกติ โดยไม่มีสาเหตุ ไฟในบางส่วนของอาคารที่ไม่มีใครอยู่จะกระพริบถี่ๆ บางครั้งก็ดับไปเอง แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ เหมือนมีใครบางคนกำลังเล่นสนุกอยู่กับการควบคุมระบบไฟฟ้า และเครื่องจักรบางตัวที่เราใช้ทำงานอยู่ดีๆ ก็จะหยุดชะงักไปเองกลางคัน ทั้งที่ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีอะไรขัดข้องทางเทคนิคเลย ทุกครั้งที่เครื่องจักรหยุด เสียงเครื่องยนต์ก็จะเงียบลง ปล่อยให้ความเงียบที่หนักอึ้งเข้ามาแทนที่ และในความเงียบนั่นเอง ผมจะรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เข้ามา เหมือนกำลังยืนอยู่ข้างๆผม ผมเคยเห็นเงาดำทะมึนวูบไหวผ่านหางตาอยู่บ่อยครั้ง เป็นเงาที่ดูคล้ายคน แต่ก็ผิดรูปผิดร่างจนไม่อาจระบุได้ว่าเป็นอะไร เงาพวกนั้นจะปรากฏขึ้นเพียงชั่วเสี้ยววินาทีแล้วก็หายไป ราวกับต้องการจะยั่วให้ผมหันไปมอง แต่เมื่อหันไปจะก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่าและความมืดที่รอคอยอยู่เสมอ คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินไปห้องน้ำซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลจากแผนก ผมตัดสินใจเดินลัดผ่านสวนของโรงงานที่ถูกทิ้งร้าง มันเป็นทางที่มืดและเปลี่ยวที่สุด แต่ก็สั้นที่สุด แสงไฟจากทางเดินหลักไม่สามารถส่องไปถึง มีเพียงไฟฉายในมือที่ส่องนำทางไปข้างหน้าเท่านั้น ผมรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ ราวกับเดินเข้าไปในตู้แช่แข็ง และกลิ่นแปลกๆที่เคยได้กลิ่นมาตั้งแต่แรกก็แรงขึ้นจนรู้สึกคลื่นไส้ มันเป็นกลิ่นคาวคล้ายเลือดปนกับกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพที่เริ่มย่อยสลาย กลิ่นที่ทำให้ผมขนลุกชันไปทั้งตัว ทันใดนั้น
ไฟฉายในมือก็ดับวูบลง ทิ้งให้ผมยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดที่มองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่ปลายนิ้วมือ ผมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นระรัวอยู่ในอก พยายามกลั้นหายใจเพื่อฟังเสียงรอบข้าง ในความมืดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู มันเป็นเสียงที่แหบพร่า ฟังไม่เป็นภาษา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆ รดรินอยู่บนลำคอ ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้ววิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต สะดุดล้มลุกคลุกคลานไปตามทางที่ไม่เห็น แต่ก็ยังคงวิ่งต่อไปด้วยสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด ผมไม่รู้ว่าวิ่งไปไกลแค่ไหน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน จนกระทั่งเท้าของผมสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่แข็งและเย็นเฉียบ จนล้มลงไปกองกับพื้น ผมสัมผัสได้ถึงพื้นผิวที่ลื่นและเหนียวหนืดคล้ายเลือด แต่ในความมืดนั้นก็ไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นอะไร ผมพยายามคลำหาไฟฉายที่หล่นหายไป มือของผมไปปัดโดนก้อนอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกะโหลกศีรษะมนุษย์ ทันทีที่สัมผัส เสียงกรีดร้องในความมืดก็ดังขึ้นอย่างโหยหวนและยาวนานกว่าทุกครั้งที่เคยได้ยิน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความทรมานและสิ้นหวัง ผมพยายามลุกขึ้น แต่ขาทั้งสองข้างกลับไร้เรี่ยวแรง ผมคลานหนีออกมาจากจุดนั้นอย่างทุลักทุเล ไม่รู้ว่าหนีจากอะไร แต่รู้ว่าต้องหนีให้พ้นจากความมืด และเสียงที่กำลังกัดกินสติของผม ผมคลานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นแสงสลัวๆอยู่ไม่ไกล ผมพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวออกไปหาแสงนั้น และเมื่อหลุดออกมาได้ ผมก็พบว่าตัวเองอยู่ในแผนกที่ยังมีการผลิต มีแสงไฟสลัวๆ และลุงสมบัติยืนมองอยู่ตรงนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร ผมหายใจหอบแรง เนื้อตัวเปื้อนฝุ่นและสิ่งสกปรกไปหมด เสื้อผ้าขาดวิ่น ลุงสมบัติไม่พูดอะไร แต่เดินเข้ามาประคองผมขึ้นมา แล้วพาผมไปนั่งพัก เขาหยิบกระติกน้ำร้อนส่งให้ผมดื่ม และยังคงนิ่งเงียบ จนผมรู้สึกว่าความกลัวเริ่มจางหายไปบ้าง ผมเงยหน้ามองลุงสมบัติ ลุงครับ เมื่อกี้ ผมเจออะไรก็ไม่รู้ ผมพยายามเล่าเรื่องราวที่เพิ่งประสบมาอย่างตะกุกตะกัก น้ำเสียงสั่นเครือ ลุงสมบัติฟังผมเงียบๆ จนผมเล่าจบ เขาส่งรอยยิ้มที่เศร้าหมองให้ผมแล้วพูดขึ้นว่า แผนกนั้นนะมาร์ค มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ลุงยังหนุ่มๆ มีคนงานคนหนึ่งถูกเครื่องจักรบดขยี้ ร่างกายของเขาแหลกเหลวจนไม่สามารถเก็บชิ้นส่วนได้ครบ และวิญญาณของเขาก็ถูกกักขังอยู่ที่นั่น มันเป็นอุบัติเหตุที่น่าสยดสยอง ไม่มีใครอยากจะพูดถึง แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าอะไรเกิดขึ้น ลุงสมบัติไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านั้น แต่คำพูดของเขาก็ทำให้ผมเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง กลิ่นคาวเลือด กลิ่นเน่าเหม็น เสียงกรีดร้อง เสียงกระซิบเรียกชื่อ เงาดำที่วูบไหว ทุกอย่างล้วนเป็นสัญญาณของการมีอยู่ของวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ในความทรมานของโรงงานแห่งนี้ ผมรู้สึกชาไปทั้งร่าง เมื่อนึกถึงสิ่งที่ผมสัมผัสได้เมื่อครู่ ไม่ใช่แค่กะโหลกศีรษะ แต่เป็นชิ้นส่วนของร่างที่ถูกบดขยี้ที่ยังคงอยู่ตรงนั้นตลอดมา หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่กล้าเดินผ่านแผนกที่ถูกทิ้งร้างอีกเลย ทุกครั้งที่ต้องทำงานกะกลางคืน ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นให้มากที่สุด แต่ถึงอย่างนั้น เหตุการณ์แปลกๆ ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอในส่วนอื่นๆของโรงงาน แม้จะไม่รุนแรงเท่าในคืนนั้น แต่ก็สร้างความหวาดผวาให้ผมได้ไม่น้อย ผมมักจะได้ยินเสียงเครื่องจักรเก่าๆที่ไม่มีใครใช้งานเริ่มทำงานเองในบางครั้ง เสียงกระทบกันของโลหะ เสียงหอบของเครื่องยนต์ที่ว่างเปล่า หรือแม้แต่เสียงคนเดินไปมาในมุมมืดที่คิดว่าไม่มีใครอยู่ มันทำให้ผมรู้ดีว่า วิญญาณดวงนั้นไม่ได้ถูกกักขังอยู่แค่ในแผนกที่เกิดโศกนาฏกรรมเท่านั้น แต่กลับแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วทั้งโรงงานแห่งนี้ ราวกับว่าความเจ็บปวดและความแค้นของเขาได้ฝังรากลึกอยู่ในทุกซอกทุกมุมของอาคารเก่าๆแห่งนี้ มันเป็นเหมือนคำสาปที่ไม่มีวันจางหายไป ตราบใดที่โรงงานแห่งนี้ยังคงตั้งอยู่ ผมยังคงทำงานที่นี่ต่อไปในกะกลางคืน แต่ทุกคืนคือการต่อสู้กับความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจ
ผมรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ และมันจะยังคงวนเวียน คอยหลอกหลอนผู้ที่ต้องทำงานในยามวิกาลของโรงงานเก่าแห่งนี้ไปตลอดกาล ทุกครั้งที่ผมก้าวเท้าเข้าไปในโรงงาน ผมจะรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่วิ่งพล่านไปทั่วร่างกาย และรับรู้ได้ถึงสายตาที่มองมาจากความมืดมิดเหล่านั้น สายตาที่จ้องมองอย่างไร้ชีวิต และเต็มไปด้วยความทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเรื่องราวของความสยองขวัญในกะกลางคืน เหตุการณ์สุดอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นจริงในโรงงานเก่า ที่ผมไม่อาจลืมเลือนได้เลยตลอดชีวิต